เอเชียแปซิฟิกคุโชน เกาหลีเหนือเปิดเรือดำน้ำนิวเคลียร์ จีนอวด ตงฟาง สี่สิบเอ็ด ไฮเปอร์โซนิก พิสัยไกล หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร กว่ากว่า วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ในเอเชียแปซิฟิกนะคะ ร้อนระอุไม่แพ้เขตจุดว่าไฟอื่นๆทั่วโลก เพราะอะไรเกาหลีเหนือได้เผยแพร่ภาพของเรือดำน้ำติดขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์รุ่นใหม่ลำแรก โดยแสดงว่าประธานาธิบดีคิมจองอึนได้เดินทางตรวจสอบเรือดำน้ำและเรือรบใหม่ พร้อมระบุว่าเรือลำนี้จะไม่ถูกจำกัดอยู่ในน่านน้ำเกาหลีเหนือเท่านั้น ขู่ไกลๆว่าจะเลื้อยไปทั่วได้ เพราะอยู่ใต้น้ำ แน่นอนเกาหลีใต้ไม่เชื่อ ว่าเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือจะมีประสิทธิภาพจริง ไม่ต้องพูดถึงฝั่งตะวันตกหรอกค่ะ เขาดูหมิ่น แล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่าจะใช้ได้หรือ หรือสวยแต่รูปกระหม่ำแต่ก่อนหน้านี้นะคะ คิมก็งัดขีปนาวุธยิงไปที่ทะเลตะวันออก เตือนสหรัฐและเกาหลีใต้เพราะจัดซ้อมรบใหญ่กระสุนจริงค่ะ มีการทิ้งบอมพลาดถล่มพวกกันเอง คือถล่มชาวบ้านมางั้นเถอะ ทำชาวเกาหลีใต้ชายแดนบาดเจ็บเพียบ เรื่องนี้เกาหลีใต้มีการดำเนินคดีนักบินสองรายนะคะ ที่ทิ้งบอมพลาดโดนประชาชนเกาหลีใต้เอง บาดเจ็บ ยี่สิบเก้า ราย ดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต แต่ว่าที่จริงแล้วมันอยู่ติดรั้วบ้านเกาหลีเหนือ ทำเกาหลีเหนือหัวร้อนเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ ส่วน ด้านทางการเกาหลีเหนือนะคะ เอ่อ จัดซ้อมรบใหญ่ติดรั้วบ้านแบบเนี้ย เขาออกมาประณาม บอกว่าการทิ้งบอมพลาด โอกาสที่ จะเกิดเหตุเลื้อยเข้ามาในเกาหลีเหนือได้เนี่ย เขาไม่พอใจ เกาหลีเหนือถือเป็นการยั่วยุขั้นสุดของสหรัฐและเกาหลีใต้นะคะ และก็พร้อมจะตอบโต้ คิมบอกว่าถ้าบอมอันนั้นอะหล่นเข้ามาแถวอาณาเขตเกาหลีเหนือเนี่ยรับรองจะไม่ยอมทนเฉยแน่นอน เกือบไปแล้วนะคะ ถ้าระเบิดตกในหมู่บ้านชายแดนของเกาหลีเหนือ เราอาจจะได้เห็นสงครามเกาหลีรอบใหม่ไปแล้วก็ได้ ดีที่ตกใส่กันเอง ที่จริงคงไม่ตั้งใจหรอก แต่พลาดจริงๆ แต่จริงๆ เอ่อ ถูกคล้ายๆแบบว่าไม่ได้ถูกจำคุกนะคะ นักบินคนนะ ถูกคาดโทษเฉยๆ แต่ก็อาจจะถูกตัดเงินเดือนเหล่านี้เป็นต้น นอกจากนี้มีรายงานอีกนะคะ ว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐพูดถึงการขยายตัวทางทหารของจีน รวมถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของกองกำลังขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของจีน ทำไมจะไม่สนใจ ไม่วิตกกังวลล่ะคะ ก็เพิ่งจะประกาศท้ารบกันทั้งฝั่งจีนและสหรัฐ มีโอกาสที่จะปะทะกันแน่ๆ และจะเป็นที่ไหนก่อน ถ้าไม่ใช่เอเชียแปซิฟิก เขาบอกว่าจีนมีการสร้างไซโลขีปนาวุธเกือบ สามร้อย แห่งเลยนะคะ เป็นขีปนาวุธข้ามทวีป รุ่น ดี เอฟ สามสิบเอ็ด หรือตงเฟิง หรือตงฟังนี่แหละค่ะ ตงฟัง สามสิบเอ็ด ตงฟัง สี่สิบเอ็ด ในขณะที่มีการจัดตั้งกองพลเพิ่มเติม เพื่อ เอ่อ พูดง่ายๆว่าเป็นหน่วยขีปนาวุธนิวเคลียร์นั่นแหละค่ะ เหมือนรัสเซียเลย แต่เพิ่งตั้งไม่นาน มีการติดตั้งเครื่องยิงขีปนาวุธตงฟัง ยี่สิบหก ในรูปแบบธรรมดาและนิวเคลียร์อีกด้วย กองกำลังขีปนาวุธจีนภาคพื้นดิน หน่วยข่าวกรองสหรัฐบอกว่ากำลังขยายตัวนะคะ ด้วยกองพลขีปนาวุธข้ามทวีปเคลื่อนที่ใหม่ คือ move ได้ไม่ใช่ปักหลักเป็นสถานีลับอย่างเดียว ทำให้จำนวนเครื่องยิงต่อหน่วยเพิ่มขึ้นจาก หก เครื่องเป็น สิบสอง เครื่อง เพิ่มเป็นโหลค่ะ อันนั้นเขาทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จีนได้สร้างเครือข่ายไซโลขีปนาวุธข้ามทวีปอย่างครอบคลุมในมณฑลกานซูและเขตปกครองตัวเองมองโกเลีย เป็น เอ่อ เฉพาะที่มองโกเลียในนะคะ อันนี้มาจากภาพดาวเทียมและการวิเคราะห์จากศูนย์เจมส์มาร์ติน เป็นหน่วยการศึกษาไม่แพร่ขยายอาวุธ เอ่อ ก็ปักหลักแต่จีนนั่นแหละค่ะ ตั้งมาก็สอดส่องแต่จีนและสหรัฐล่ะขยายอะไรไม่เห็นเคยรายงานเลย เขายืนยันกลุ่มนี้นะคะ ยืนยันการมีอยู่ของโครงสร้างพื้นฐานขีปนาวุธขนาดใหญ่ของจีน บอกว่ามีไซโลอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง ซึ่งเขาเห็นผ่านทาง เอ่อ ดาวเทียมหรือการสอดแนมของเขา พูดง่ายๆตั้งมาไว้สอดแนมฝ่ายตรงข้าม ไม่เห็นรายงานเลยว่าสหรัฐมีกี่ไซโลอยู่ตรงไหนบ้าง รายงานข่าวกรองของสหรัฐยังระบุอีกว่า จีนกำลังพัฒนาหัวรบนิวเคลียร์ที่มีอัตราการโจมตีต่ำ ทำให้ทางเลือกในการตอบสนองมีความยืดหยุ่นกว่าอาวุธที่มีอัตราการโจมตีสูง ที่มีอยู่ในปัจจุบันของประเทศต่างๆนะคะ ข้อสรุปเหล่านี้มีพื้นฐานจากเอกสารทางการทหารของจีน การประเมินของผู้เชี่ยวชาญด้านการเมือง การป้องกันประเทศ และคำสั่งนโยบายที่ออกโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก็รวบรวมจากข้อมูลที่จีนเผยแพร่ออกมา ซึ่งเขาถือว่าไม่เป็นความลับ ท่ามกลางการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพิ่มงบประมาณทางการทหารของจีนที่เพิ่งรายงานไปไม่นานนี้ ล่าสุด สองจุดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เจ็ จุดสองเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม สาม ปีซ้อนรวบเลยนะคะ คือสัญญาณที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของจีนนะคะ เพื่อจะเดินหน้าปรับปรุงและขยายกองทัพให้ทันสมัย แม้ว่าปักกิ่งเขาจะเน้นย้ำตลอดนะคะ ถึงลักษณะการป้องกัน ในด้านท่าทีการทหารไม่ใช่เชิงรุกนะคะ แต่ขนาดและขอบเขตในการพัฒนามันก็ทำให้สหรัฐกังวล ไม่ใช่สหรัฐอย่างเดียวหรอกค่ะ ยุโรปด้วย การติดตามอย่างใกล้ชิดจากสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรมากขึ้น เพราะรู้ว่านี่คือผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ในวงกว้างอย่างชัดเจนค่ะ ขีปนาวุธตงเฟิงหรือตงฟัง สี่สิบเอ็ด ของจีนนะคะ ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่ได้รับความสนใจจากนักวิเคราะห์ทางการทหารทั่วโลกก็ว่าได้ เพราะอะไร ความเร็วสูงสุดที่รายงานไว้คือ ยี่สิบห้า มัคประมาณ สามหมื่นหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบสูงสุดนะคะ ที่บอกไป หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นน่ะ ตั้งต้น แต่ล่าสุดที่เพิ่งทดสอบไปสำเร็จเนี่ย สามหมื่นหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด จึงถือเป็นขีปนาวุธที่มีความเร็วสูงสุดในคลังอาวุธของจีนเวลานี้นะคะ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีพิสัยการยิงที่น่าประทับใจ สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ทีเดียวหลายลูก ทำให้เป็นอาวุธป้องกันภัยทางยุทธศาสตร์ของจีนที่น่าเกรงขามทีเดียว ถูกจัดเป็นไฮเปอร์โซนิกชั้นยอดของโลก อันดับสองนะคะ รองจากอวังกาศของรัสเซียค่ะ อวังกาศของรัสเซียเร็ว ยี่สิบเจ็ด มัคนูน เอ่อ พิสัยความไกลนะคะ พิสัยการยิง สามหมื่นสองพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกว่ากระพริบตาเท่านั้นแหละ ไม่ทันเห็นอะตุ่มแล้ว เมื่อก่อนนี้สหรัฐและยุโรปไม่ค่อยเชื่อนะคะ ว่าจีนจะสามารถผลิตอาวุธเร็วร้ายขนาดนี้ได้จริง แต่มิถุนายนปีที่แล้ว จีนทดสอบในทะเลตะวันออกสำเร็จนะคะ หน้าหมานกันไปเป็นแถบเลย ตอนนี้สำนักจัดลำดับอาวุธของสหรัฐเองให้ตรงฝั่ง สี่สิบเอ็ด เป็นอาวุธที่น่ากังวลของจีนไปแล้ว จะเห็นว่าอาวุธนิวเคลียร์นะคะ กำลังวนเวียนอยู่ในเอเชียแปซิฟิก สหรัฐได้ติดตั้งขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ไทฟอนอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะคะ มันเป็นความลับว่าตั้งอยู่ที่เกาะไหนแต่มีตั้งเก้าฐานทัพเก้าเกาะ และกำลังดำเนินการจะติดตั้งที่โอกินาวาในญี่ปุ่นนะคะ คิมก็มีจีนก็มีญี่ปุ่นก็มี สงครามนิวเคลียร์จึงสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยในย่านนี้ไม่ไกลจากบ้านเราซะด้วย ต่อไปนี้คงต้องจับตาภัยสงครามนิวเคลียร์ใกล้บ้านเรานะคะ จากที่คิดว่าอยู่ไกล ตอนนี้อยู่รอบๆบ้านเราแล้วค่ะ